สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้พี่หมอยังอยู่ที่ตัวกระทรวงแรงงานนะครับ เมื่อเช้ามาตามนัดนะครับที่ ตัวผู้ช่วยรัฐมนตรีได้ นัดเอาไว้นะครับว่า จะให้มาหาทุกเดือนนะครับ วันนี้ก็มาพบเมื่อวันที่ สามสิบ นะครับ ปรากฏว่า คนที่มาพบเรานะครับ ยังไม่ใช่รัฐมนตรีนะครับ ก็ประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ของกระทรวงเอ้ยเจ้าหน้าที่ของกระทรวงแรงงาน หนึ่งท่านนะครับ เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง นะครับ แกชื่อว่าตัว คุณ
เขาลงเขาลงครับวันนี้มีรับ
กิตภัทรนะครับ ครุฑกุลนะครับ
ลง
ก็เป็นตัวแทนแกบอกแกเจอพี่หมอตลอดนะครับ แกเอานี่มาให้ครับ <laughs> ของรัฐมนตรี แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ตัวประกันสังคมนะครับสามคนประกอบไปด้วยคุณ ที่เอ่อเป็นเอ่อคุณบุปผาเรืองสุดนะครับ แล้วก็คุณสุรสิทธิ์ศรีแก้วกับคุณฤทธิลงค์นะครับ ก็ มานะครับมาคุยว่าเออแกไม่ทราบมาก่อนว่า เราจะมานะครับ ซึ่ง เราก็บอกแกครับว่าเราไม่ได้มาพบตัวสำนักงานประกันสังคมแต่เราพบรัฐมนตรีเพื่อตามเรื่องนะครับ แกก็เลยเล่าเรื่องนะครับ สิ่งที่ แก ทำอยู่แกบอกตอนนี้แกทำอยู่ก็คือทำในส่วนของ ตัวเอ่อ แก้ไขพรบนะครับ อยู่ในช่วงประชาพิจารณ์นะครับทำไปแล้ววันนี้วันสุดท้ายนะครับ ยังทำอยู่เป็นทำวันสุดท้ายหนึ่งถึงสามสิบนะครับแกบอกว่ามีคนตอบแบบสอบถามมาทั้งหมด หนึ่งสามพันหนึ่งร้อย สามพันไอ้สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยนะครับ ก็ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ก็คือกลุ่มเราอยู่ประมาณ สองหมื่น นะครับ ที่ทำอยู่ใน ซี แอล ดี นะครับ ส่วนที่ เอส เอส โอ เนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ เขาบอกว่าโดยรวมแล้วเนี่ยในคำถามคำแรกก็คือตัว บำเหน็จบำนาญนะครับ มีคนเลือกรับบำเหน็จเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับบำนาญอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในหัวข้อที่สองนะครับ การขอคืนบางส่วนนะครับ ก็ จะ มีคนตอบว่าเอ่ออยากจะคืนบางส่วนเนี่ย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้ต้องการจะคืนเนี่ย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนคำถามสุดท้ายนะครับ เรื่องของการกู้นะครับ ก็ จะมีคนขอกู้เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ต้องการขอกู้เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นทำยังไงแกบอกว่าจะใช้เวลาวิเคราะห์หนึ่งเดือนนะครับ ก็ภายใน สามสิบเอ็ด เอ่อพฤษภาจะส่งเข้าตัว บอร์ดนะครับ เพื่อ บอร์ดเห็นชอบแล้วก็ส่งเข้าตัว เอ่อกระทรวงนะครับ แล้วก็กระทรวงก็จะเข้าไปสู่ครม.ถามว่า process นี้เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยแกบอกว่าแก้กฎหมายจะเสร็จเนี่ย อยู่ที่ประมาณธันวาปีหกห้าครับ <laughs> ที่จะแก้กฎหมายเสร็จในขั้นของตัวรัฐสภานะครับไทม์ไลน์ที่แกบอกมา ก็ เป็นประมาณนี้นะครับในเรื่องที่เขาเล่ามานะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีประเด็นในเรื่องของการแก้ระเบียบนะครับ ซึ่ง แกก็เล่ามาเดี๋ยวพี่หมอตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในการเล่าว่าการแก้ปัญหาเฉพาะเอ่อเร่งด่วนเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ
นี่เนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่นู่นแล้วนี่